สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพลก็อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ อีกหนึ่ง partner ที่สำคัญของทางวัสดุนิยมนะคะ ก็คือ Liv สามหกห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แพลจะพาทุกท่านเข้าไปชมบูธของวัสดุนิยมด้านในกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่ Liv สามหกห้า นะคะ เราก็จะเจอกับบูธไม้เทียมวัสดุนิยมเลยค่ะ นี่นะคะบูธไม้เทียมวัสดุนิยมค่ะ ที่อยู่ที่ Liv สามหกห้า นะคะ ลูกค้าก็จะเห็นเลยว่ามีสินค้าตัวอย่างมากมายให้เลือกชมนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูสินค้าจริงได้ที่ Liv สามหกห้า เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ติ่งนะคะ เป็น manager ของ Liv สามหกห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาถามคำถามพี่ติ่งกันว่าทำไมถึงมั่นใจในแบรนด์วัสดุนิยมค่ะ
อ๋อแบรนด์วัสดุนิยมนะคะก็คือว่าจากการที่เราได้ศึกษาและลองเข้ามาจำหน่ายนะคะแล้วเราได้แนะนำใช้ไปหลายๆโปรเจกต์อะค่ะการตอบรับของลูกค้าคือดีดีเสมอเลยทำให้ฝ่ายขายของเราอะค่ะคือมั่นใจในการนำเสนอขายทำให้พี่ได้นำเข้ามาจำหน่าย
ในมุมมองของทาง Liv สามหกห้า คิดว่าวัสดุนิยมเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างคะ
ข้อดีของเขาก็คือคือปิดปิดปัญหาของงานไม้เลยก็อย่างอย่างอย่างนี้เลยอะค่ะก็คือทนแดดทนแดดแล้วก็คือลดปัญหาเรื่องปลวกนะคะแล้วก็ดีไซน์เขาสวยด้วยค่ะซึ่งดีไซน์แบบ tropical อะค่ะคือทางเชียงใหม่อะค่ะนิยม
แล้วลูกค้าเชียงใหม่ให้ผลตอบรับยังไงบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้สินค้าของวัสดุนิยม
อืมให้ผลตอบรับดีนะคะเพราะว่าทางเชียงใหม่ปกติแล้วอะค่ะคือด้วย nature ชอบงานไม้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ยิ่งให้ feel ไม้อะค่ะเป็น feel แบบไม้จริงแบบนี้ยิ่งทำให้เราอะ present ขายได้ง่ายค่ะ
ทางวัสดุนิยมนะคะ รู้สึกขอบคุณทาง Liv สามหกห้า นะคะ ที่เป็น partner กับทางวัสดุนิยมมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าทางวัสดุนิยมเนี่ยจะพัฒนาสินค้าให้ดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อจุดหมายเดียวกันก็คือเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเราค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ